เป็นกระแสที่หลายคนบอกว่าเดือดร้อนพอสมควรโดยเฉพาะเรื่องของพ่อค้าแม่ค้า
ครับ
บัญชีม้า
เรื่องของนโยบายการจัดการกับบัญชีม้า
ค่ะ
แล้วก็จะต้องมีการอายัดบัญชีปรากฏว่า อายัดมั่วไปหมดเลย
พ่อค้าแม่ค้าที่เขาขายของแล้วก็ได้รับเงินโอนจากลูกค้าถูกไหมเราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครปรากฏว่าหลายๆคนถูกอายัดบัญชีค่ะแล้วก็หลายๆคนก็เลยแห่ไปถอนเงินสดจากธนาคารเกิดความวุ่นวาย
ครับ ครับเมื่อวานนี้เนี่ยตลอดทั้งวันคุณผู้ชมครับในโลกออนไลน์ก็มีประเด็นนี้เป็นความเดือดร้อนก็เรียกว่าเมื่อวานนี้ทั้งวันเรื่องนี้คือเรื่องใหญ่ที่สุดจุดเริ่มต้นเนี่ยเริ่มจากเพจดังได้แชร์เรื่องราวที่กำลังเป็นที่ถกเถียงในสังคมครับกรณีที่ชายสูงวัยถูกอายัดเงินเพียง 5,000 บาท หลังจากที่ไม่สามารถชี้แจงแหล่งที่มาของเงินได้ชัดเจนครับเจ้าตัวอ้างว่ารับซื้อไม้จากชาวบ้านเพื่อนำไปขายต่อแต่ไม่มีหลักฐานซื้อขายนอกจากการโอนเงินเข้าออกนะครับทำให้เจ้าหน้าที่ธนาคารไม่สามารถช่วยเหลือได้ นอกจากนี้ครับผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งก็ได้โพสต์เล่าประสบการณ์ว่าถูกธนาคารเนี่ยอายัดบัญชีเงินหมุนเวียนทั้งที่ไม่ใช่บัญชีม้าและไม่มีเลขคดีอ้างอิงส่งผลให้ธุรกิจเขาเนี่ย สะดุดนานเกือบ2 เดือน เจ้าตัวบอกว่าต้องเตรียมเอกสารกองโตครับน้ำหนักเอกสารเนี่ยเกือบ20 กิโลกรัม มีทั้งบิล สัญญาเช่าสลิปโอนเงินแชทสั่งของทั้งหมดนี้เอาไปยื่นถึง2รอบครับพยานหลักฐานเหล่านี้รอบแรกไม่ผ่านเนื่องจากว่าธนาคารบอกว่า น้ำหนัก 20 กิโลกรัมของเอกสารกองโตเนี่ย เท่ากับ เอกสาร ไม่เพียงพอ
คือยังคิดเลยว่าถ้าเป็นเราอ่ะคุณเอกเราจะเก็บเอกสารเหล่านี้ไว้ไหมอ่ะ
คงไม่ได้เก็บทั้งหมด
บางทีใช่บางคนเขาก็แบบมันไม่ได้ใช้แล้วบางทีมันนานแล้วอ่ะอันนี้20 กิโลบอกยังไม่พอ
ยังไม่พอฮะบอกธนาคารบอกเอกสารไม่พอทีนี้มีรอบสอง จนกระทั่งรอบที่2เนี่ยไปเจอกับเจ้าหน้าที่คนใหม่ครับให้คำแนะนำที่ละเอียดขึ้นชัดเจนขึ้นและได้รับการปลดอายัดภายใน4วัน ทีนี้ระหว่างรอเนี่ยเจ้าของโพสต์ต้องหันไปรับเงินสดแทนครับทำให้ยอดขายเนี่ยตกฮวบเลยครับแล้วก็ไม่กล้าเก็บเงินในธนาคารอีกพร้อมกับเตือนผู้ที่เจอปัญหาแบบเดียวกันว่าหากยื่นเอกสารรอบแรกไม่สำเร็จควรลองเปลี่ยนสาขาหรือเปลี่ยนเจ้าหน้าที่เธอบอกว่าตอนนี้ยอมรับว่าเข็ดเลยครับและจะถอนเงินออกบ่อยขึ้นเพื่อป้องกันเหตุซ้ำรอยด้วย
ซึ่งอันนี้เดือดร้อนจริงนะคุณผู้ชมสำหรับพี่น้องประชาชนอีกรายหนึ่งเป็นแม่ค้าขายทุเรียนคุณผู้ชมออกมาโพสต์ค่ะระบายความเดือดร้อนบอกว่าถูกธนาคารอายัดบัญชีมานานกว่า7วันละโดยมียอดเงินประมาณ 169,000 บาทค้างอยู่ในระบบ สาเหตุเพราะว่ามีการโอนเงินจากบัญชีม้าเข้ามา ธนาคารอ้างว่าเป็นคำสั่งจาก ตำรวจจึงต้องดึงบัญชีอายัดเอาไว้แม่ค้าทุเรียนบอกว่าตนเองเนี่ยค้าขายสุจริต และที่สำคัญคุณผู้ชมพ่อค้าแม่ค้าเขาก็ไม่สามารถเลือกลูกค้าได้อะ
อืม
ใครมาซื้อเราก็ต้องขายถูกไหมคะเขาไม่รู้ที่มาที่ไปของเงิน แต่ว่ากลับต้องถูกระงับสิทธิ์การใช้บัญชี โดยไม่สามารถชี้แจงความบริสุทธิ์ได้ มีเพียงการรอคำตอบจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเท่านั้น แล้วก็ย้ำค่ะบอกว่าเงินจำนวน <coughs> ดังกล่าวถือว่าสำคัญมาก ต่อการหมุนเวียนธุรกิจเนาะคนทำธุรกิจบางทีต้องมีเงินหมุนน่ะหมุนเวียนในระบบอ่ะฝากให้สังคมเห็นใจคนค้าขายที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการดังกล่าวด้วยนะคะ
ครับ อือฮึ
ล่าสุดธนาคารติดต่อมาแล้ว <coughs> คุณเอกบอกว่าปลอดภัยปลดยอดอายัดให้เรียบร้อย
ครับ
แต่มันก็ชะงักไง
ใช้เวลากว่า7วันนะฮะ
ถูกไหมมันก็ชะงักกับเงินหมุน
เกือบ 1สัปดาห์นะฮะทีนี้แต่รายนี้ครับยังไม่ได้เงินคืนเลยครับคุณผู้ชมครับ ผู้ใช้ Facebook รายนี้ฮะพลอยใสเสริมสวย
ค่ะ
สักคิ้วโง่เฮงนิคมลาดกระบัง สนใจไหม แต่ไม่รู้ต้องจ่ายเงินสดไหมเนี่ยตอนนี้
คือสนใจแต่ว่าถ้าไม่รับสแกนนี่ก็จะลำบากนิดนึง
เนี่ยฮะทางร้านเนี่ยเขาโพสต์ข้อความเล่าถึงความเดือดร้อนคุณผู้ชมครับจากการถูกอายัดบัญชี
ค่ะ
รายนี้บอกโดนอายัดมาเนี่ย 4-5 เดือนแล้วนะครับ ฟังไม่ผิดนะฮะ 4-5 เดือนตามที่โพสต์ที่เห็นอยู่หน้าจอเนี่ยครับ บอกเดือดร้อนมากไปสน.ถอนแจ้งความมาตั้งแต่วันที่14เมษายน ไปธนาคารมา 5-6 รอบเข้าไปหาร้อยเวรติดต่อร้อยเวรมา4รอบแล้วแค่ลูกค้ามาเสริมสวยโอนเงินจ่ายให้เรา 1,200 และเขาแจ้งอายัดบัญชีเราพอเราติดตามการอายัดเขาบอกแจ้งอายัดผิดบัญชีเลยถอนแจ้งความให้ ร้อยเวรที่เดินเรื่องให้เนี่ยบอกให้รอยื่นปลดอายัดที่สอท.ให้แล้วแต่ให้คำตอบไม่ได้ว่าจะปลดได้วันไหนตอนนี้จะไม่มีเงินสำรองส่งลูกเรียนแล้วครับ
ค่ะ
จะไม่มีเงินส่งค่าบ้านแล้วครับไม่มีจ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆแล้วครับ ต้องทำยังไงครับ เขาถามต้องทำยังไงใครมีวิธีแก้ไขบอกบุญด้วยอยู่ดีๆก็เสียทั้งเวลาเสียทั้งเครดิตเสียทั้งสุขภาพจิตและเป็นหนี้สินเพิ่มขึ้นเนื่องจากว่าต้องหาเงินมาหมุนที่ร้านเพราะเงินเนี่ย
จริง
ทั้งหมดเนี่ยในตัวเนี่ยอยู่ในบัญชีเนี่ยบัญชีเดียว บัญชีหลัก
4-5 เดือนไม่สามารถถอนเงินได้นี่เดือดร้อนนะคุณเอก
ครับเนี่ยฮะ 4-5 เดือนครับเราก็ไม่รู้ว่าจะเมื่อไหร่
ค่ะ
ส่วนร้านค้าหลายร้านตอนนี้คุณผู้ชมครับ จากสถานการณ์ที่ว่ามาทั้งหมดตอนนี้ต้องตื่นตัวแล้วก็หาทางป้องกันครับ อย่างเช่นพ่อค้าแม่ค้าย่านตลาดบางบัวทองนนทบุรีเนี่ยให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเรา Mono29 ครับบอกว่าได้รับผลกระทบกันทั่วหน้าเลยครับจากมาตรการปิดบัญชีต้องสงสัยบัญชีม้าเนี่ยครับ อย่างเช่นคุณฝนทิพย์เนี่ยฮะ คุณฝนทิพย์เธอยอมรับบอกว่าตั้งแต่มีกระแสข่าวว่าผู้ประกอบการร้านค้าถูกปิดบัญชีจึงแจ้งลูกค้างดสแกน นะงดสแกนชั่วคราวครับเพราะว่ากลัวจะถูกอายัดบัญชีและถูกกล่าวหาว่าเกี่ยวข้องกับบัญชีม้าแบบไม่รู้ตัว ยอมรับว่าที่ผ่านมาเนี่ยการสแกนจ่ายเนี่ยสะดวกสบายกับลูกค้าและร้านค้ามากแต่ว่าการออกมาตรการดังกล่าวนี้มันไม่รอบคอบครับ พร้อมกันนี้ยังฝากถามไปถึงผู้ที่เกี่ยวข้องด้วยนะฮะ ถามให้แล้วนะครับ ทำไมถึงไม่ไปปิดบัญชีม้า แต่มาอายัดบัญชีของผู้บริสุทธิ์ไว้เพื่อตรวจสอบทำไม เนี่ยเดือดร้อนกันหมดเนี่ยฮะ
ถ้าปิดไปหมดเลยบางทีการชีวิตเขาก็หนูว่ามันก็จะหยุด stop เหมือนกันนะ ถ้าเขาทำแบบนี้อะไรเงี้ยมันก็ผลกระทบมันก็เยอะ ปิดออนไลน์พนันออนไลน์ไม่ได้แต่มาไล่ปิดกันแบบเนี้ยหนูว่า มันดูแบบว่าแก้ไขผิดจุด
แก้ไขผิดจุดจริงๆคุณเอกนี่คือเสียงสะท้อนจากพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็ประชาชนนะคะเช่นเดียวกับ <coughs> ร้านนี้เป็นร้านขายอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า
ครับ
อยู่ที่หนองฉางอุทัยธานีติดป้ายประกาศเลยค่ะบอกงดรับโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารและใช้การซื้อขายเป็นเงินสดเท่านั้นคุณเอกคิดดูเกิดเราไปซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้า
ครับ
จำนวนเงินมันก็ต้องเยอะถูกปะเราก็ต้องเอาเงินสดไปอ่ะหลักพันหลายหลายพันอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างลำบากคุณแสงอรุณเจ้าของยอมรับเลยค่ะบอกว่าไม่เห็นด้วยกับมาตรการนี้เพราะว่ายอดเงินที่ลูกค้าเนี่ยนำมาชำระในแต่ละวันเนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้เป็นยอดที่สูงมากหมายถึงว่าการรับสแกนของลูกค้าเนี่ยค่ะหากมีบัญชีม้ามาสแกนจ่ายกับทางร้านก็เสียเวลาในเรื่องของการต้องตรวจสอบบัญชีเพราะในแต่ละวันทุกร้านค่ะคุณผู้ชมไม่สามารถรู้ได้เลยว่าลูกค้าคนไหนอ่ะคือบัญชีม้าอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องออกมาชี้แจงนะคะแล้วก็สร้างความชัดเจนเกี่ยวกับการดำเนินการต่างๆในกลุ่มร้านค้าโดยเฉพาะตอนนี้การงดรับสแกนจ่ายเนี่ย ก็ถือว่าเดือดร้อนแล้วก็แต่ว่าก็จำเป็นต้องใช้ไปชั่วคราวก่อนจนกว่าจะได้ความชัดเจนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ
นอกจากร้านค้าที่ต่างพากันรับมือด้วยการงดการสแกนจ่ายแล้วคุณผู้ชมครับ
นี่
ในส่วนของประชาชนทั่วไป ตอนนี้นะฮะ
ค่ะ
หลายคนก็กลัวนะ หวั่นกลัวนะเริ่มมีการถอนเงินสดออกจากบัญชี โดยเพจ Facebook หมอแลบแพนด้าเนี่ยเขาโพสต์ข้อความอ้างบอกว่า กลัวโดนอายัดบัญชี หลายคนเริ่มทยอยไปถอนเงินสดจากธนาคารแล้วครับ ซึ่งหลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปต่างมีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นโดยส่วนใหญ่บอกว่าถอนเงินสดมาเรียบร้อยเพราะกลัวโดนอายัดจึงคิดว่าถอนเงินสดออกมาเนี่ย ปลอดภัยก่อน ปลอดภัยไว้ก่อนครับ เนี่ยฮะเมื่อวานผมก็เห็นใน Facebook ของผมเองเนี่ยก็เห็นหลายคนไป
ค่ะ
ไปถอนเงินจริงๆนะ
คือมันวุ่นวายคุณเอก
เพราะว่าไม่รู้ว่าจู่ๆแล้วจะโดนอายัดบัญชีหรือเปล่า
แล้ว <coughs> มันกระทบกับเศรษฐกิจภาพรวมนะคุณผู้ชมคือหลายๆรายเข้าแล้วมันก็กลายเป็นกระทบเรื่องของเศรษฐกิจในระดับของทั้งประเทศอ่ะ
ครับ อืม
อย่างเราไปสแกนจ่ายไม่ได้แล้วก็เดือดร้อนแม่ค้าโดนอายัดบัญชีใช้เงินไม่ได้ 4-5 เดือนอย่างเงี้ย
อืม
มันจะเดินหน้าต่อยังไงต้องอันนี้ต้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องรีบจัดการนะคะ
ครับ